เบลเกรดกำลังปรับปรุงรถลำเลียงพล APC ที่ผลิตในรัสเซียให้ทันสมัยด้วยเกราะใหม่ ระบบควบคุมการยิงและระบบสื่อสารดิจิทัล เซอร์เบียกำลังปรับปรุงรถลำเลียงพลหุ้มเกราะ BTR-80A ที่ผลิตในรัสเซีย ซึ่งก่อนหน้านี้ได้สั่งซื้อมาจากฮังการี การพัฒนานี้จึงไม่น่าแปลกใจเลย เนื่องจากคุณภาพของรถเหล่านี้ยังไม่แน่นอนตั้งแต่เริ่มแรก ประเด็นสำคัญในขณะนี้คือรถลำเลียงพลที่ปรับปรุงใหม่จะสามารถแซงหน้ารถ BTR-82A ของรัสเซียหรือแม้แต่ BTR-3 ของยูเครนได้หรือไม่ หนึ่งในการปรับปรุงที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือการเพิ่มแผ่นเกราะใหม่บนตัวถัง ซึ่งออกแบบมาเพื่อป้องกันกระสุนขนาด 12.7 มิลลิเมตร แผ่นเกราะเหล่านี้ดูเหมือนจะได้รับการติดตั้งอย่างพิถีพิถัน ทำให้มีพื้นที่เสี่ยงน้อยลงและทำให้รถมีรูปลักษณ์โดยรวมที่แข็งแกร่ง นี่ถือเป็นก้าวสำคัญเมื่อเทียบกับรถ BTR-82A ของรัสเซีย ซึ่งยังคงผลิตจำนวนมากสำหรับกองทัพรัสเซีย แต่แทบจะไม่ได้ปรับปรุงการป้องกันให้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับการออกแบบของโซเวียต แม้ว่าสิ่งนี้อาจช่วยให้ต้นทุนต่ำลง แต่ก็ยังคงเป็นปัญหาเรื่องความอยู่รอด